สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เพชรมีวิธีการนุ่งซิ่นแบบซิ่นแคบมาฝากอีกหนึ่งวิธีนะคะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้บ้างคะ บางท่านน่ะอยากจะมัดแบบธรรมดา แบบจะมัดแบบธรรมดา แต่ว่ารอบวงไม่ถึงนะคะ พี่เพชรมีวิธีการแก้ไขด้วยเทคนิคการใช้เข็มกลัดหนึ่งตัวค่ะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้พี่เพชรใส่ มัดหมี่ต่อจกลาวครั่งเทาตีนจกสีชมพูนะคะ วันนี้ก็เลยแมทช์กับเสื้อสีเทาค่ะ เข็มกลัดหนึ่งตัว บางท่านต้องการมัดแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าด้วยวงแคบใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำให้มัดยากนิดนึงนะคะ พี่เพชรมีวิธีมาฝากค่ะ แบบนี้ค่ะ มัดได้หนึ่งรอบเองนะคะ ใช้เข็มกลัดค่ะ กลัดตรงนี้เลยค่ะ กลัดตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุนเก็บด้านใน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปัญหาที่เจอก็จะหมดไปนะคะ ลองนำวิธีที่พี่เพชรแนะนำไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ